สวัสดีค่ะ ชื่อเจไดนะคะ เป็นพิธีกรแล้วก็เป็นวิทยากรของวันนี้ค่ะ
เท้าข้างซ้ายกับรองเท้าข้างขวา ซื้อปะ สมมุติหนูเป็นคนแบบกลุ่มรักโลกอุ้ยเธอฉันจะไม่ใช้พลาสติก ฉันเป็นคนรักโลกมากๆเลย พี่ขาย500ซื้อไหม
ต่อราคาได้ไหมครับ
ต่อราคาด้วยเหรอ
ก็ได้เตรียมหัวข้อการบรรยายเกี่ยวกับเทคนิคการนำเข้าสินค้าจากจีนนะคะ ก็พี่ๆก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้น้องเพื่อเป็นทริคในการสั่งสินค้าเข้ามาค่ะ
เราตั้งราคาสินค้าต้นทุนเนี่ยเราเอามา 40 บาท เราตั้งราคาขายอยู่ที่ 100 เพราะฉะนั้นกำไรเราจะเหลือเท่าไหร่ 60 ถูกไหม
หลังจากที่พี่บรรยายวันนี้ไปใช่ไหมน้องๆจะได้รับเป็นเทคนิคการเลือกสินค้านะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเลือกสินค้าเนี่ยเลือกยังไง2เนี่ยตั้งราคายังไง ควรตั้งยังไงให้ได้กำไรเท่าไหร่
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เหลือ 60 แหละ หายมาจากตรงไหนใครรู้บ้าง
ค่าใช้จ่ายต่างๆในการดำเนินงานค่ะ
เราจะมีค่าใช้จ่ายทาง marketing เช่น หนูนำสินค้าเข้ามา แต่ว่าเราจะไปขาย เราจะโพสต์ขายยังไงให้คนเขาเห็นของเราล่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเจียดค่าใช้จ่ายไปในส่วนของค่า marketing ต่างๆด้วย